แต่ยังไงก็ตามตอนนี้สาวๆก็เปิดไฟให้คุณ ยี่สิบสอง คนครับคุณลำตรวจครับ ไปทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้นอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมให้สัญญาณครับไปครับ
และมีสองสิ่งที่คนเป็นแฟนต้องรู้เกี่ยวกับตัวตีนะครับ ข้อที่หนึ่งเวลาถ่ายหนักก็คือตีต้องถอดเสื้อ เพราะว่าตอนเด็กอ่ะตีเคยอึแล้วมันเลอะเพื่อนๆก็แบบแซวอะไรอย่างนี้มันก็เลยแบบฝังใจตั้งแต่ตอนตีก็เลยต้องถอดเสื้อทุกครั้งที่ถ่ายหนักเลยครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม สมมุติถ้าไปห้างก็ถอดหมด เวลาใส่ชุดตำรวจก็ถอดหมดครับ ถ้าไม่ถอดมันฝังใจอะครับ มันรู้สึกไม่ดีแล้วมันแบบขอโทษนะ <laughs> มันเบ่งไม่ออกครับมัน ถ้ามันอยู่ในสถานการณ์ที่เร่งด่วนนะครับ ก็ดึงให้มันสูงที่สุดแบบถึงหัวเลยครับ ถือไว้ตลอดเวลา เอามือถือไว้ตลอดเวลา จริง ๆ ถือไว้ตลอดเวลา
ถือนานไหม
ก็จนกว่าจะหมดอะครับพี่ บางทีก็อย่างนี้เลยพาดหัวเลยแฟนเก่ารู้ครับเขามักจะแซวตลอด ถ้าไปข้างนอกใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีได้อยู่ครับ แต่ถ้าอยู่บ้านชิวๆเลยก็จะ สามสิบ นาที เรื่องที่สองเวลาอยู่กับแฟน แฟนต้องเกาหลังให้ตลอดก่อนนอน คือตอนเด็กอะแม่ชอบเกาใช่ไหม เราก็ไม่ได้นอนกับแม่แล้ว พอมีคนสักคนมาเกาหลังให้เราอย่างนี้เราก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนตอนเด็กเราก็หลับง่าย แต่ส่วนใหญ่ก็จะเกาแป๊บเดียวก็หลับแล้วเพราะว่ามันฟิน สมมุติเวลานอนเราสองคนไม่เท่ากัน ตีก็จะต้องข่มตานอนก่อน หรือบางวันก็รอ ถ้าสมมติว่ามันรอไม่นานก็จะรอ ก็จะมีวันที่นอนที่เกานานๆ ก็จะเป็นแบบช่วงดูหนังอะไรอย่างงี้แต่ว่าตีก็จะคอยนวดให้เขาก็จะสลับกันไปแบบว่านวดเท้านวดแขนนวดบ่านวดเท้าเป็นดูใน TikTok มา ใช่ก็จะแลกกันตีก็จะนวดให้เขาเขาก็จะเกาหลังให้ตีตีก็จะชอบถอดเสื้อตอนนอนด้วย ไม่มันนอนไม่หลับอ่ะมันมันจริงๆมันเริ่มต้นจากการเกาด้วยนะเพราะว่าถ้าจะให้เกาง่ายที่สุดอ่ะก็คือถอดเสื้อถูกไหมถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าเมื่อยแล้ววันนี้เหนื่อยแล้วเจ๊ก็จะอ้อนแบบว่าอ้อน หรือไม่เราก็จะเปิดชิงนวดก่อนเวลาอ้อนแฟนก็จะเสียงเล็กเสียงน้อย เกาให้หน่อย เกาเกาให้หน่อยอะไรอย่างงี้เกาเกาอะไรอย่างเงี้ยฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับถ่ายหนักก็ต้องถอดเสื้อ แต่ถ้าคบกับผมไม่มีเบื่อแน่นอนอย่าเพิ่งปิดไฟกันนะครับ เกาเกา
โอ้ยมันมีความเป็นไอ้ตาแงวอ่ะ อืม
คือเวลาอึต้องถอดเสื้อ
ครับ
ผมเป็นเหมือนกันเวลาอึต้องถอดกางเกงทุกครั้งเลย
อืม
เคยลองอึแบบไม่ถอดกางเกงดู
มันจะได้ได้ยังไง มันก็ไม่ได้ มันก็ต้องถอดเกงอยู่แล้ว
<laughs> ถอดเสื้อเหมือนกัน
อืม แต่แต่ผู้ชายเป็นเป็นไหมเป็นเรื่องปกติไหมแบบเข้าห้องน้ำจะต้องถอดเสื้อ
ไม่ไม่ไม่แล้วแต่คน
แต่ถ้าถอดกางเกงให้หมดอะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องปกติเนาะ
แปลว่าคือแม้ไม่ถอดหมดยังไงก็ต้องเอาขึ้นมาพาดหัวก็ยังดี
ใช่ครับ
มันฝังใจไง
แล้วมันทำถ้าไม่ทำอย่างนั้นมันมันมันจะไม่ออกใช่ไหม
ใช่ครับ มันกังวลนะครับ
คุณแล้วเครื่องแบบตำรวจมันไม่ได้ใส่ง่ายใส่ง่ายถอดง่ายซะขนาดนั้นแล้วคุณทำไงอ่ะ
ก็ต้องดูสถานการณ์ครับ ถ้ามันไม่ได้เร่งรีบอะไรก็ ถอดถอดอยู่ดีครับ
ก็ถอดอยู่ดี
อ๋
ยังไงก็ถอด
ยังไงก็ถอด
อ โอเค
อืม
หลายคนที่กำลังดูอยู่คิดในใจว่าเป็นเรื่องที่ต้องรู้ไหมเนี่ยแต่ก็เป็นเรื่องก็ถือว่าเป็นเป็นแหมมุม insight ของผู้ชายคนนี้จริงๆมันมีผลต่อการไปเดทเหมือนกันนะเฮ้ยทำไมเข้าห้องน้ำไปยี่สิบสิบนาทีไปแอบคุยโทรศัพท์เปล่า
เสื้อใส่ยาก
เปล่าฮะต้องถอดเสื้อฮะ
อืม
โอเค แล้วก็ ต้องเกาหลังให้คุณ ก่อนนอน นี่แฟนคุณนี่จะนอนด้วยกันละจะหลับละ
บี จะนอนแล้วง่วง
เกาๆให้หน่อย
เกาตรงไหนอะ
เอาตรงนี้ตรงนี้
กันนะ
อ๋อเกาหลังให้หน่อยเกาเกาเคยมีไหมเขาไม่เอาไม่เอาขี้เกียจเกาเมื่อย ง่วงมีไหม
นี่ครับ
แล้วคุณทำไงฮะ
ผมชิงนวดก่อนเลย
ตื่นเลย
อ๋อชิงชิงนวดให้ก่อนเลยเพื่อเป็นการแลกเกา
ใช่
ให้
อ๋อเป็นโปรโมชั่นนวดแลกเกากันแบบนี้
อืม เออ
อ่ะสาวๆในมุมของความเป็นส่วนตัวของเขาก็มีเรื่องน่ารักเหมือนกันนะ แต่ อยู่ด้วยกันงานเกาต้องเข้านะครับคุณพร้อมจะทำหืน้าที่นี้หรือไม่
อ ม
ว่าผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ
ดับไฟ ไอ้พวกขี้เกียจ
ขี้เกียจเกาหลังอยู่สิบหกคน
เออ
อีกสิบสี่คนก็ยังพอเกาหลังให้ได้ อ่ะ
พร้อม
ลองไปดูสิ ทำไมไดน่าเล็บสั้นเหรอขี้เกียจเกาให้หรือยังไง
ทำเล็บค่ะ มันอาจจะเกาแล้วแบบว่าไม่ได้
อ๋อ
ถึงขนาดนั้น
อ๋อพอเล็บที่มันทำมันมน
ใช่ มันมนแล้วแบบ
เกาไม่มัน
ใช่เกาไม่มัน
เอาจริงๆทำไมดับไฟ
เออหนูรู้สึกว่าเขาดูขี้อ้อนนะ
อืม
เขาดูขี้อ้อนเรา เป็นคนแบบแอบขี้รำคาญนิดนึง
อ๋อ
ใช่ เขาอาจจะ
ไอ้เงี้ยเงี้ยเกาเงี้ยเงี้ยเงี้ย
โอ้ยอย่ายุ่ง <laughs> เออแบบนั้นอย่ามายุ่งเลย
อย่างนี้แล้วไม่ได้ไม่รำคาญ
ไม่ใช่สไตล์
อ๋
อืม
ใช่ค่ะใช่
อเขาขี้อ้อนไปนิดนึง
ใช่
โอ้ว้าวอ้าว โนคือยังไง ขี้เกียจเกาหลังเหรอ
ด้วย ไม่แล้วแบบว่าอ่ะหนึ่งละหนูต้องเกาให้เขาวันทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเลยเกากันอยู่อย่างนั้นเองแล้วเขาก็จะนวดให้เราหนูเป็นคนไม่นวดนวดแล้วหนูจะขำมันจะเป็นเส้นตื้นเป็นบ้าแต่ไม่จะขำแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยเลยอย่า ก็เลยอาจจะต้องอาจจะยังนะ
อ่ะแต่ถ้าใครรับหน้าที่เกาหลังให้เขาเหนื่อยนะหลังเบิ่มเลยหลังเท่านี้หลังเท่าฝาตู้เลยทีเดียว อุ้ยการ์ตูน คุณดับไฟอ่ะ
คือจากหุ่นเขานะคะหนูกลัวว่าเขานวดหนูแล้วแขนหนูจะหักไปด้วยอ่ะ
ฮะ
หนูกลัวว่าแบบเขาแบบกะแรงไม่ถูกแล้วแบบโอ๊ยโอ๊ยเจ็บอย่างเงี้ย
ฮะ
บางทีหนูเกรงใจก็ไม่กล้าบอกหนูก็ทนนะแต่แบบเจ็บอ่ะเธอ
อืม
ใช่หนูกลัวว่าจะเป็นแบบนั้นแล้วจะเข้ากันไม่ได้แล้วหนูก็ขี้เกียจเกาหลังด้วยค่ะ
อ๋อขี้เกียจเกาหลังด้วย <laughs> บางคนช่วงเวลานอนก็ไม่อยากนั่งทำอะไรให้ใครใช่ไหม แต่แปลว่าหุยรถเบนซ์ ตายแล้วคุณเปิดไฟยันรอบสุดท้ายแปลว่าพร้อมรับงานเกาหลังเลย
พร้อมรับมากค่ะรอบละสิบบาทยี่สิบบาท หารายได้เสริม
คุณจะมา หารายได้กับการเกาหลังเนี่ยนะเอาจริงๆอะไรทำให้คุณเปิดไฟถึงตรงนี้
ก็จริงๆปกติอะหนูไม่ได้ชอบคนอายุน้อยกว่า แต่ว่าวันนี้พอองค์รวมแล้วเรามองว่ามันไม่มีอะไรที่จะปฏิเสธได้เลยอยากอยากลองเปิดใจดูคบคนที่เด็กแล้วก็คบคนในเครื่องแบบดูแบบอะไรใหม่ๆ
อืมโอเคโอเค
อืมใช่
กลับไปที่สาวโสดคนใหม่ที่เพิ่งมาล่าสุดแคลริน คุณเปิดไฟถึงรอบสุดท้ายเลยแปลว่าผู้ชายคนนี้น่าจะมีอะไรพิเศษ
หนูเป็นคนชอบปกติก็คือชอบนวดอยู่แล้วชอบไปร้านนวดแล้วก็
อืม
เหมือนเราจะอยู่กับพี่กับแม่บ่อยๆเราก็ต้องติดการเกาหลังให้อยู่แล้วซึ่งเป็นคนชอบอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะใช่
อ๋อ อ๋อโอเคแปลว่าผู้ชายคนนี้เขาอยากให้คุณเกาหลังให้ก่อนนอนไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
จัดชุดใหญ่สองมือเลย
ดูเล็บหนูก่อนคือพร้อมเลยอะเลือดฉ่ำเลย
พิชา
หนูไม่มีปัญหาเลยค่ะนะ ให้หนูพูดเลยไหมหนูคบกับแฟนเก่ามาสามปี
ครับ อืม
หนูเกาหลังสามปีนั่นน่ะ
เออเกายันเลิกกันเลย
เรายันเลิกกันเลย
ฮะ
แล้วก็เลยแบบข่วนเลยอีกรอบนึงให้มันจบๆไป
โอเคแปลว่าถ้าจะมีแฟนใหม่จะต้องเกาหลังให้มันอีกก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
กูทำมาทั้งชีวิต
จะทำให้ดีกว่าเดิมค่ะ
โอเค อ่ะสปาย
ค่ะ
สปายบอกกับทีมงาน Take Me Out Thailand ว่าอยากได้หนุ่มโสดอาชีพตำรวจ คุณได้ตามคำขอเลยฮะ วันนี้ล็อกเป้าว่าถ้าหนุ่มโสดเป็นตำรวจเปิดไฟแน่นอน มาจริงๆซะด้วยแต่คุณรู้ไหมฮะว่าคุณต้องเกาหลังให้คุณตำรวจด้วยนะฮะ
อืม
ไม่ติดค่ะ
ไม่ติดเลยอ่า หุยเฮเลนคุณก็เอากับเขาด้วย
เราร่วมภารกิจกัน <laughs> เราเราตัดสินใจว่าเราจะเปิดไฟ
ยังไงฮะ อ๋อเอาวะ
ใช่เราต้องชอบเราชอบด้วยกันไงเราชอบด้วยกัน
นี่คือเปิดไฟสี่ดวงตรงนี้มันต้องมีการติดหนึ่งในสี่กันบ้าง
เรา
อ๋อ กลอยแต่เพื่อนบ้านคุณเขาไม่ได้นัดกับคุณเลยนะไม่มีใครเปิดไฟเป็นเพื่อนคุณเลยนะ
ไม่โดยรวมโครงสร้างเขาดีแล้วเรื่องส่วนสูงผ่านไปเลย แล้วก็ หนูไม่ค่อยเห็นคนที่สูงแล้วหุ่นมันแน่นขนาดเนี้ยปกติจะเจอคนที่สูงแบบเก้งๆก้างๆแล้วก็เรื่องเกาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนวดให้ด้วย
อืม อ๋อไม่ใช่แค่เกาเดียวคุณแถมนวดด้วย
ใช่
นวดอะไรดีฮะ
นวดไหล่
น่า
ทำงานเหนื่อย
เอาละ ตอนนี้เราเหลือสาวโสดสิบสี่คน หนุ่มโสดครับ ถึงตาคุณแล้วครับ มีสาวโสดสิบสี่คนที่เขาพร้อมเกาหลังให้คุณทุกค่ำคืนเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคุณต้องดับไฟสิบสองคนก่อน เหลือสองคนสุดท้ายแล้วมาว่ากันดีไหมครับ
ครับ
เชิญครับ